ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สร้างชีวิตในฝันเสกชีวิตในฝันจนได้อาชีพในฝันจริงๆ นี่คือวิดีโอที่คุณควรที่จะต้องดูอย่างที่สุดค่ะ เพราะว่าอะไรไหวมีเคล็ดลับมาให้นะคะ 3C for your success ค่ะ ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่ไหวใช้จนทุกวันนี้ไหวมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน แล้วก็สามารถสร้างชีวิตในฝันและเสกอาชีพในฝันอย่างใจต้องการแล้วนะคะ C ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า clarity ค่ะ clarity ก็คือคุณจะต้องชัดเจนนะคะ กับเป้าหมายของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นภาพ คุณชัดเจนค่ะว่าอะไรคือ life purpose อะไรคือจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ คุณก็จะชัดเจนกับทุกๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาพลังงานทุกๆอย่างในชีวิตของคุณค่ะ คุณจะเห็นภาพนั้นชัดมากๆ และเมื่อนั้นค่ะ มันจะค่อยๆตก ระหว่างทางนะคะ ตรงตามนี่สิ่งที่คุณชัดเจนเริ่มตั้งแต่ในนี้เลยนะคะ อย่างที่2นะคะ C ตัวที่2ก็คืออะไรรู้ไหมคะ คุณจะต้อง choose ค่ะ คุณจะต้องเลือกค่ะ เลือกทุกๆอย่างในชีวิตของคุณ ไม่ว่าณเวลานี้คุณเจอกับปัญหาชีวิตยังไงอยู่ คุณแค่เลือกทางเดินชีวิตนะคะ เพราะว่าจิตวิญญาณนี้มี free will ค่ะ เจตจำนงเสรี คุณสามารถเลือกได้ทุกๆบททดสอบที่เข้ามาหาคุณ คุณสามารถเลือกได้ทั้งหมดว่าคุณจะไป choice นี้หรือคุณจะไป choice นี้ และเมื่อคุณเห็นตั้งแต่ความชัดเจนตรงนี้ เมื่อคุณเห็นชัดตรงนี้ คุณจะเลือกหนทางนั้นค่ะ ตรงตามเป้าประสงค์ในชีวิตของคุณ คุณจะเลือกทุกๆอย่างค่ะ อะไรเป็นสิ่งที่ดี อะไรเป็นสิ่งที่พัฒนากายใจจิตวิญญาณของคุณ เพื่อไปสู่เป้าหมาย เพื่อไปสู่เป้าประสงค์ที่คุณเห็นชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรก และอะไรที่ไม่ใช่ และคุณทุกข์อยู่ และทำให้พลังงานคุณตก และทำให้คุณเศร้าใจจนคุณไม่มีพลังในการไปสู่เป้าหมายนั้น คุณจะสามารถ cut off ค่ะ ตัดทิ้งในเรื่องนั้นนะคะ ได้อย่างง่ายๆเลย เพียงแค่คุณเริ่มจากข้อ1ค่ะ ชัดเจน และข้อ2จะตามมา คุณจะเลือกทุกๆเส้นทางที่ถูกต้องตรงทาง ตามเป้าประสงค์ในชีวิตของคุณ และสิ่งสุดท้าย C ตัวที่3ก็คือ change ค่ะที่รัก คุณจะค่อยๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณจะค่อยๆเห็นชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงค่อยๆทีละเล็กละน้อย เพราะเมื่อไหร่พลังงานภายในคุณเปลี่ยน โลกภายในคุณเปลี่ยน เพราะเริ่มจากที่คุณชัดเจนตั้งแต่ข้อที่1 เมื่อนั้นโลกภายนอกของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตามโลกภายในของคุณนั่นเอง ตัวตนที่จริงแท้ของคุณจะค่อยๆทะยานขึ้นมา คุณจะเห็นชัดตัวเองในทุกๆวันในทุกๆมิติ และเมื่อคุณเห็นชัดมากขึ้น คุณก็จะสามารถเลือกและลงมือทำเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองมากขึ้นมากขึ้นค่ะ จนค่อยๆก้าวเข้าไปสู่นี่ ชีวิตในฝันที่คุณเห็นภาพชัดตั้งแต่ครั้งแรกและเมื่อนั้นอาชีพในฝันของคุณก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดแล้วคุณสนใจนะคะ ข่าวดีไหวกำลังจะจัด challenge ที่ชื่อว่า Five Day Business Breakthrough Challenge ค่ะ เพื่อให้คุณนะคะสามารถสร้างธุรกิจในฝันภายใน 5 วันนะคะ แม้ว่าคุณจะกลัวกับการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณทำได้ก็ตาม สิ่งนี้นะคะเราจะมาจับมือทำร่วมกันภายใน 5 วัน ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะไหวบอกเลยว่ามันเป็น challenge ที่ไหวตื่นเต้นมากๆเพราะไหวเป็นคนหนึ่งค่ะ ใช้กระบวนการนี้ทั้งหมดในการเปลี่ยนแปลงจากพนักงานประจำ1คนนะคะ กลับมาสร้างธุรกิจ จนสามารถใช้ชีวิตในทุกๆวัน ในทุกๆวันมีความสุขในทุกๆวันจริงๆค่ะ และเมื่อนั้นคุณจะสามารถเอาพลังงานตัวนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ด้วยความสุขด้วยความรักจากหัวใจของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ลงทะเบียนได้นะคะ เดี๋ยวหวายจะ แนบลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็มาเจอกันในวันงานนะคะ ตื่นเต้นจริงๆค่ะ ด้วยรักจากหัวใจค่ะ